สวัสดีครับนักเรียน เราก็มาถึงคลิปสุดท้ายหรือเรื่องสุดท้ายนะครับของม.5 กันแล้วนะครับสำหรับคณิตพื้นฐาน คือเรื่องของค่ารายงวด ค่ารายงวดคืออะไร ค่ารายงวดหมายถึงการจ่ายเงินหรือการฝากเงินเป็นงวดงวดนะครับ ติดต่อกันหลายงวด โดยการจ่ายเงินแต่ละงวดมีระยะเวลาห่างเท่าๆกัน เช่นการซื้อสินค้าผ่อน การออมเงินแบบฝากประจำนะครับ ฝากประจำก็คือต้องฝากทุกเดือนเท่ากันนะครับ เรามาดูต่อ <coughs> มูลค่าของเงินนะครับ มูลค่าในอนาคตของเงินงวด สามารถแบ่งได้ 2 กรณี ก็คือกรณีที่ 1 เงินงวดเกิดขึ้นณวันปลายงวด หมายถึงมูลค่ารวมในอนาคตของเงินงวด ซึ่งเท่ากับผลรวมของเงินงวดทบต้นด้วยดอกเบี้ยตามระยะเวลา ก็คือมันเกิดขึ้นปลายงวด ก็คือสมมติฝากเงินประจำนะครับ 1 ปีก็คือ 12 เดือน เราจะฝากทุกๆสิ้นเดือน นี่คือมันจะเกิดขึ้นปลายงวด ซึ่งเราสามารถคำนวณหาได้จากสูตร FVAN นะครับ เท่ากับ A คูณกับ 1 บวก I ยกกำลัง n ลบ 1 หารด้วย I โดยที่ FVAN ก็คือเงินรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอนาคต A คือเงินฝากหรือเงินต้นในแต่ละงวด I ก็คือดอกเบี้ยทบต้นในแต่ละงวด N คือจำนวนงวด มีปลายงวดไปแล้วครับ มาดูต่อ <coughs> แบบที่ 2 <coughs> เงินงวดเกิดขึ้นณวันต้นงวด วันต้นงวดนะ ก็คือหมายถึงมูลค่ารวมในอนาคตที่เกิดขึ้นณวันต้นงวด โดยแต่ละงวดจะเกิดขึ้นเร็วกว่ากรณีที่เกิดณวันปลายงวด ซึ่งมีผลทำให้เงินงวดแต่ละงวดมีการทบต้นดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีก 1 งวด ทำให้มูลค่ารวมมีค่ามากกว่ากรณีปลายงวด ก็คือเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราฝากเงินประจำ1 ปีก็คือ 12 เดือน เราจะฝากทุกๆต้นเดือน ดังนั้นพอเวลาคิดดอกเบี้ยมันจะมีเพิ่มขึ้นมา 1 งวดนะครับ ทำให้มากกว่ากรณีปลายงวดอยู่นิดหน่อย มากกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งคำนวณได้จากสูตร FVAN นะครับ เท่ากับ A คูณกับ 1 บวก I นี่คือดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมานะครับ 1 งวด คูณกับ 1 บวก I ยกกำลัง n ลบ 1 หารด้วย I จะเห็นว่านะครับ 2 สูตรนี้แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกัน ต่างกันที่เงินงวดณวันต้นงวดจะมีเพิ่มดอกเบี้ย 1 งวดตรงนี้เข้ามาครับ เพิ่ม 1 บวก i เข้ามา ตัวแปรแต่ละตัวนะครับเหมือนกันหมดเลย A ก็คือเงินฝากหรือเงินต้นในแต่ละงวด ตัวแปรตรงนี้ใช้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเวลาใช้ดูโจทย์ดีๆว่ามันเป็นเงินงวดณวันต้นงวด หรือเงินงวดณวันปลายงวด มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ มี 4 ตัวอย่างนะ มาดูตัวอย่างที่ 1 นะครับ จากโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่าสุชาติฝากเงินกับธนาคารโดยฝากประจำทุกเดือนเดือนละ 7,500 บาท อันนี้คือเงินต้นนะครับ หรือค่า A ทุกปลายงวดทุกปลายงวดนะ ธนาคารให้ดอกเบี้ย 1.2% ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือนเมื่อครบ 4 ปี สุชาติจะได้รับเงินทั้งหมดเท่าใด ตรงนี้นะครับ เวลาดอกเบี้ยตรงนี้ดูดีๆ มันให้ต่อปีมา แต่เราฝากทุกเดือนนะครับ เดือนละ 7,500 บาท ดังนั้นแปลว่าใน 1 ปีเราฝากกี่ครั้ง 12 ครั้งนะครับ เราตรงนี้หาร 12 ด้วย อย่าลืมตรงนี้แปลงเป็นทศนิยมก่อนนะครับ หาร 100 ก่อนแล้วมาหาร 12 อีกที มาดูโจทย์ให้อะไรมาบ้าง ให้ A มานะครับ A ก็คือ 7,500 ต่อไปนะครับ ธนาคารให้ดอกเบี้ยก็คือค่า I เท่ากับ 1.2% ก็คือ 0.012 แต่อย่าลืมว่าปีหนึ่งมัน 12 ครั้งเราก็หาร 12 ด้วย ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.001 ต่อไปนะครับจำนวนงวดค่า n นะครับ ก็คือ 4 ปี ปีหนึ่งก็ 12 ครั้ง เพราะว่าฝากทุกเดือนนะครับ ดังนั้นค่า n ของเราก็คือ 48 เราได้มาครบแล้วนะครับ ตัวแปรทั้งหมด จากสูตรข้อนี้ใช้สูตรไหน โจทย์บอกว่าทุกปลายงวด แปลว่าเราใช้สูตรปลายงวดนะครับ ก็คือ FVAN เท่ากับ A คูณกับ 1 บวก I ยกกำลัง n ลบ 1 หารด้วย I เราได้มาแล้วนะครับ เราก็แทนค่าในสูตรเลย ก็จะได้เป็น FVAN เท่ากับ A ก็คือ 7,500 คูณกับ 1 บวก i ก็คือ 0.001 ยกกำลัง n ก็คือยกกำลัง 48 ลบด้วย 1 หารด้วย i ก็คือ 0.001 นักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขได้เลยนะครับ ก็กดเลย 7,500 คูณกับตรงนี้ก้อนใหญ่เป็นเศษส่วนก็กดเศษส่วนก่อนนะครับ และตัวแรกเป็นเลขยกกำลังก็อย่าลืมกด x ยกกำลังสี่เหลี่ยมแล้วก็กดไปเลยนะครับ ค่าฐานก็คือ 1.001 เกิดจิ้ม cursor ไปที่เลขชี้กำลังนะครับ ยกกำลัง 48เลื่อน cursor ไปต่อไปทางขวานะครับ เพื่อลงมาจะได้เป็นลบกดลบ1แล้วก็เลื่อน cursor ไปข้างล่างนะครับ ก็กด 0.001 แล้วอย่าลืมใส่วงเล็บปิดนะครับในเครื่องคิดเลข แล้วค่อยกดเครื่องหมายเท่ากับ จิ้มเครื่องคิดเลขมาแล้วก็จะได้มีค่านะครับอยู่ที่ 368,591.1923 ก็ปัดทศนิยมนะครับเป็น2ตำแหน่งก็ได้เป็นจุด19ก็ได้เป็นประมาณ 368 591.19 ข้อนี้ตอบนะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับในตัวอย่างข้อที่2ตัวอย่างข้อที่2โจทย์บอกว่าธานินฝากเงินกับธนาคารโดยฝากประจำทุกเดือนเดือนละ 2,000 บาท ทุกต้นงวดอันนี้ทุกต้นงวดนะครับใช้สูตรต้นงวดนะเป็นเวลา3ปีธนาคารให้ดอกเบี้ย 2.4% ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือนเมื่อครบ3ปีธานินจะได้รับเงินทั้งหมดเท่าใด เราก็มาดูว่าเรามีอะไรบ้างที่จากโจทย์ให้นะครับ จากโจทย์ก็ A ก็คือ 2,000 เงินที่ฝากแต่ละเดือนนะครับ I เท่ากับ 2.4% ก็คือ 0.024 แต่เราฝากทุกเดือนดังนั้นปีหนึ่งเราก็ฝาก12ครั้งก็หาร12นะครับ ตรงนี้ 0.024 หาร 12 มีค่าเท่ากับ 0.002 ต่อไปสุดท้ายค่า n นะครับ ก็คือฝาก3ปีปีหนึ่ง12ครั้งก็เท่ากับ36ครั้ง ได้ครบแล้วเราก็มาแทนค่าในสูตรเลย ดูสูตรเราคืออะไร ข้อนี้เป็นต้นงวดนะครับ ก็เป็น FVAN เท่ากับ A คูณกับ 1 บวก I ตรงนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็คูณกับ 1 บวก I ยกกำลัง n ลบ 1 หารด้วย i แล้วเราก็แทนค่าไปเลยนะครับ จะได้เป็น FVAN เท่ากับ A ก็คือ 2,000 คูณกับ 1 บวก I ก็คือ 0.002 คูณกับ 1 บวก i แล้วก็ยกกำลัง n n ของเราข้อนี้คือเท่าไหร่ คือ 36 นะครับ ลบกับ 1 ทั้งหมดหารด้วย i ก็คือหารด้วย 0.002 ใส่วงเล็บปิด แล้วกดเครื่องคิดเลขเลยครับ <coughs> อย่าลืมนะครับ กดค่อยๆกดทีละสเต็ปนะ หรือใครกลัวงงก็กดทีละก้อนก็ได้นะครับ อาจจะกดก้อนนี้ก่อน แล้วก็ไปลบกับตัวนี้แล้วมาหารกันนะครับ แล้วก็ค่อยมาคูณข้างหน้า หรือใครช่ำแล้วก็กดทีเดียวเลยได้เลยนะครับ ข้อนี้กดแล้วได้เท่ากับ 74727.23082 เอาก็ปัดทศนิยมนะครับ ก็เป็นจุด23ก็ได้เท่ากับ 74,727.23 คำตอบข้อนี้นะครับ เท่านี้ <coughs> อันนี้มีอีก2ข้อนะครับ นักเรียนที่ <coughs> เรียนออนไลน์นะครับ ดูคลิปอยู่ก็ดูโจทย์แล้วลองทำดูก่อนนะครับ ข้อนี้โจทย์ให้อะไรมาบ้าง ก็อ่านดูแล้วก็ทุกอะไรทุกต้นงวด เราก็ใช้สูตรต้นงวด <coughs> แล้วก็กดเพาะแล้วลองทำดูก่อนนะครับ ทำเสร็จค่อยมาดูเฉลยว่าทำถูกไหม นี่ข้อหนึ่งนะ อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้ข้อที่4นะครับ ข้อที่4เป็นทุกปลายงวด นักเรียนก็ลองทำดูนะครับ เหมือนเดิม ทำเสร็จก็ค่อยมาดูเฉลยว่าทำถูกหรือเปล่า ทีนี้นักเรียนลองทำดูแล้วนะครับ ทีนี้มาเฉลยพร้อมกัน ข้อ 3 นะครับ โจทย์บอกว่าเจมส์ฝากเงินประจำทุกเดือนเดือนละ 1,200 บาททุกต้นงวด ธนาคารให้ดอกเบี้ย 3% ต่อปี โดยให้หาจำนวนเงินทั้งหมดเมื่อฝากครบ 2 ปี เรามีอะไรบ้างในโจทย์นะครับ A ก็คือ 1,200 I นะครับ อัตราดอกเบี้ย 3% ก็คือ 0.03 หารด้วย 12 เพราะฝากทุกเดือนนะครับ ปีหนึ่งก็ 12 ครั้ง 0.03 หาร 12 ก็ได้ 0.0025 นะครับ ที่สอบไปหลายคนนะครับ ผิดค่า I หลายคนเลย ข้อ 3 นะครับ ในข้อสอบ เดี๋ยวไปดูว่าทำไมผิดนะครับ มาดูอันนี้ต่อก่อน N จำนวนงวดนะครับ ฝาก 2 ปีก็ 2 คูณกับปีหนึ่งฝาก 12 ครั้ง เท่ากับ 24 ข้อนี้เป็นเงินงวดณวันต้นงวดนะครับ ก็ใช้สูตร FVA ข้อ N เท่ากับ A คูณกับ 1 บวก I ยกกำลัง n ลบ 1 หารด้วย I แล้วเราก็แทนค่าไปเลยนะครับ จากค่าตัวแปรที่ได้มาทั้งหมด A ก็คือ 1,200 คูณกับ 1 บวก 0.0025 ยกกำลัง n ลบ 1 หารด้วย 0.0025 ได้แล้วก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ แนะนำว่าให้กดลองดูสัก 2 ครั้งนะครับ ว่ามันเท่ากันไหม ทีนี้ครูไปกดมาแล้วนะครับ ได้มีค่าอยู่ที่นะครับ 29,643.38125 เราก็ปัดทศนิยมนะครับ เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ได้จุด38 ข้อนี้ก็ตอบ 29,643.38 เป็นคำตอบ ทีนี้มาดูข้อที่ 4 กันบ้างซิว่าที่ทำมาถูกหรือเปล่านะครับ ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่า เจมส์ฝากเงินทุกเดือนเดือนละ 2,000 นะครับ ทุกปลายงวดได้ดอกเบี้ย 3% ต่อปี แบบทบต้นทุกเดือนเป็นเวลา 3 ปี ถามว่าเขาจะรับเงินทั้งหมดเท่าใด ในโจทย์มีอะไรมาให้บ้าง เงินต้นที่ฝากทุกเดือนก็คือ 2,000 นะครับ เป็นค่า A I อัตราดอกเบี้ย 3% ก็คือ 0.003 ขอโทษ 0.03 นะครับ แต่ปีหนึ่งฝาก 12 ครั้งก็หาร 12 ก็จะได้ 0.0025 จำนวนงวดทั้งหมด 3 ปี ปีหนึ่ง 12 ครั้งก็คือ 36 จากสูตรข้อนี้เป็นฝากทุกปลายงวดนะครับ ก็จะได้สูตรนี้มาก็คือ FVAN เท่ากับ A คูณ 1 บวก I คูณกับ 1 บวก I ยกกำลัง n ลบ 1 หารด้วย I ก็แทนค่าไปเลยนะครับในสูตร ก็จะได้ A ก็คือ 2,000 คูณกับ 1 บวก 0.0025 คูณ 1 บวก 0.0025 ยกกำลัง n ก็คือ 36 ลบ 1 หารด้วย i ก็คือ 0.0025 ก็ไปกดเครื่องคิดเลขมานะครับว่าได้เท่าไหร่ ก็จะได้ 75,429.22342 ก็ปัดทศนิยมนะครับ ก็ได้เป็นจุด 22 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 75,429.22 เป็นคำตอบนะครับ ถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกลองดูซิว่าเราผิดตรงไหนนะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดูใหม่ ถ้าเหมือนข้อนี้ก็กด 2,000 กดคูณ กด 1.0025 ใช่ไหม เพราะตรงนี้เราบวกในใจได้นะครับ ก็คิดไปเลยจะได้ไม่ต้องใส่วงเล็บ แล้วก็กดคูณ กดเครื่องหมายเศษส่วน แล้วก็กดเครื่องหมายเลขยกกำลังนะครับ ก็กด 1.0025 แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่เลขชี้กำลัง แล้วกด 36 กดเคอร์เซอร์ไปด้านขวา แล้วกดลบ 1 แล้วกดเคอร์เซอร์ลงมาข้างล่างนะครับ กด 0.0025 แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปขวาสุดเพื่อใส่วงเล็บปิด แล้วกดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมา <coughs> นะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ก็จะสอบแค่ 2 ข้อนะครับ เก็บคะแนน ก็คือออกข้อสอบต้นงวด 1 ข้อ ปลายงวด 1 ข้อนะครับ ข้อเขียนเหมือนเดิม เดี๋ยวครูจะลงรายละเอียดในไลน์กลุ่มอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ